นั่น
ผมเคยไปขอนแก่นคือมือนั้นเนี่ยแบบเครียดเนาะ เคยไปขอนแก่นแล้วก็ขับรถจากสารคามไปขอนแก่นแล้วก็ดูไลฟ์สดตอนนั้นคือเขาไลฟ์สดไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์นี่แหละตอนกลางคืนเออกับน้องเขา
เดี๋ยวลักพาตัวเลยคนนำหามาละ ตัวเอ
ไม่
งทำไม
ผมขับรถคือผมมือนั้นผมเกิดเบื่ออหย่างรู้สึกบ่รู้อะคือก็คือแบบ มีปัญหาอยู่แล้วก็เครียดนั่นแหละก็ บ่อยากนอนบ้านอ่ะออกไปนอนสิไปนอนขอนแก่นก็ไม่รู้จะไปไหนนะแต่ว่าก็เห็นแอนอรดีไลฟ์สด
เหงา
อืม
เหงาบอ อากาศ <laughs> อากาศหนาวกับสีเงาเงาอยากชิลอยากฟังเพลง
ทักหาแอนอรดีแบบส่วนมากินเบียร์คณะเอียงประมาณนี้นะ
เฮ้ย คอยไปบ่บันนี่
แต่ตอน เอาไม่ได้ทักเลยเขาไม่กล้าไงก็ตอนนั้นเรายังไม่ได้คุยอะไรกัน
เออ นั่นล่ะ คิดว้ายคิดว่า
ขายตัวเองส่งให้เขา
คอย
ไม่แต่ถ้ากล้าทักหาแอนอรดีวันนั้นถ้าแอนอรดีมาหานี่ก็จะ เราก็จะเสร็จตั้งแต่วันนั้นเลยดิ
โอ้ตัวเองทำไมมึงคนอย่างนี้